สวัสดีครับ ผมบ่าวลวงอีสานคันทรี่ครับ หรือว่าสร้างโจกมื้อนี้สิมาสาธิต เอ่อการเฮ็ดบั้งไฟ เอ่อจรวดตามที่พี่น้องขอมานะครับ ตาม เอฟ ซี เพิ่นขอมา เอาตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับ มาเบิ่งครับผม
สวัสดีครับผมบิวอีสานคันทรี่ครับผม
อ่ามื้อนี้ให้
ราศีไศลครับผมมื้อนี้ผมสิมาปนขี้เกียจให้พี่น้องเบิ่ง
บิว จี พี เอส ครับทุกคนบดขี้เกียจครับ นี่คือขี้เกียจ เอ่อทาง บั้งไฟแสนเขาพาออกมานะครับ พาบั้งไฟแสนออกมา คือของฝากจากไอ้ลุงนะครับตั้งแต่ เป็นเดือนนะครับนี่
เล่นมันเบิดอยู่
เรียนพันเบิร์ดอ่าขั้นตอนการตำมือครับ ตามส่งเลย เอ่อก้นครกนะครับผม ครับ หลังจากเข้าตำไอ้ข้นข้นบดบดไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ <coughs> แต่ว่า นี่อยู่ครับขันอันใหญ่กว่านี้ก็สิดีอยู่ เอาน้ำใส่ก่อนนะครับ จาง ไปครับ ลงไปเลย ครับ เอาให้เข้ากันดีๆเลยบ่ ก็ให้เดี๋ยวเราสิไปลองมึงครับว่ามันสิ ได้ซ้ำใด ไปลองมึงครับ ไปครับ ขั้นตอนลองนะครับ ลองมึงว่าสิแห้งบ่ โอ้ พี่น้องมักแห้ง
มาใส่อีก
พี่น้องเขาหยุ่มมากไปอีกก็ได้ครับเพิ่มไปเรื่อยๆครับผม
ใส่อีกหน่อยนึง
เพื่อความ มีสีมีสันเนาะ
ครับผมขั้นตอนต่อไป ตัดต่อใส่บั้งไฟโบก
ครับพี่น้องไปน้ำกัน เกียร์ใส่ก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ ขั้นตอนพอขั้นตอนทำแล้วครับผม โอ้ ฮะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเราต้องเล้าสวยๆบ่ นี่ครับ นี่นะครับผม
ดูเขา อันตราย
แล้วแล ครับผมสามปีครับผม หางครับติดปีกติดโอ้ย เลยด่างมากบ่ครับ
เลยด่างมาก
มือนี้ก็มีไฟหางครับผม นี่ครับ ของผมเองครับ อันนี้นี่คือตีนเลยมันบ่ครับจ้าต้น คือตอนนี้แล้วเลยมันบ่ครับ
ยังยังยัง
ครับผม ตอนนี้เฮากับมา หอดหมองจูดแล้วครับ สถานที่ หมองไม้ คือเก่า นะครับผม วันนี้ผมไฟหาง ส้นกันครับ บิว จี พี เอส คือเก่าครับ ขอแก่มือ
ครับก่อนสิมาเบิ่งบั้งไฟจรวดเบิ่งไฟหางก่อนนะครับของ สร้างโจ้นะฮะ
Okay.
ว่าสิเป็นจังไดนะครับ
ขอแก่มือครับผม
ขอแก้มือนะครับกับบิว จี พี เอส ครับ
ราชาต่อแห่ง นั่น
ล่าสุดแตกค่าตองนะครับ แพ้ได้พันหนานะครับใช้ผ้าเตียบแดงพันหนาครับไปซื้อของ
มือนี้ขอแก้มือครับผมแตกสองบังนะครับปีนี้
ทั้งหัวออกทั้งหางพี่น้อง เอาว่าง
ตูน
ครับผมซอยเป็นหูเป็นตาซอยกันนะเด้อครับเพราะว่าเนื่องจากว่าไฟบางนี้สิขึ้นสูงมาก
บ้า ว้าวดี
สร้างโจกำลัง ทำการแต่ง ไฟนะครับ
เอาให้คักๆเลยบัง เปิดดากขึ้นน้อง ดากรถหนึ่ง
ๆเปิด <laughs> เจ้าก็ว่ามันชัดเจนแน่ อย่าหยีโดนโดนจังต่อมา
สาม จับเวลาเนี่ย
โอ้ลีลาการไหวของไฟนะครับ สุดยอดอีหลี
อย่าล่ำดาบเลยลูก คือในพ่อนี่ เข้าใจนะท่านนะ อ้าวขอทีมงาน โจ อีสานคันที บอกไฟต่ำขนาดหกหุ่น จงโชคดี สามสองหนึ่งไป
โอ้ยสุดยอดนะครับ
อือ
ปวด
โอ้ วางหางเรียบร้อย โอ้ยรวบยอดเอาแต่น้ำหนักหางนั้นดีเหลือเกิน
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงแคบ
ใส่ปลายหาง โอ้ยน้ำหนักหางนี่ถือว่า
ๆน้ำหนักหางที่ว่าสุดยอดเด้อท่านนี่
พอปานกลางนะครับ
ลมแห้งลมแห้ง
ใส่หัวล่อนถลาแบบเบาๆ
คอยโยกคอยเคลื่อนตีเป็นวงแคบๆ
โอ้เอาแล้วอยู่แล้วนะครับท่านเด้อ
ดูเลยเด้อท่านเด้อวันนี้
เอาตอนนี้เบิกกันไปนะครับเนื่องจากขึ้นบ่สูง
เลขสี่สิบผ่านไป
เอาแล้วเขาฟ้าขาวล่างๆเอาใส่หัวล่อนถลาลอยตามลมไปนะครับตอนนี้ฝาขาวเป็นจุดแจ้งด้านขวาเคลื่อนโตเข้าไป โอ้น้ำหนักหางดีเด้อเอา
ไปไกลเถอะวะ
ดีนะฮะ น้ำหนักหางดีแต่ ไฟรวบกระเทินนะท่าน นี่ก่อนสงโงะน้อยๆนี่โอ้ยลงดีครับนี่ที่ต้นนี่ นี่นี่นี่เมฆเท่าๆนี่เขาไปแล้วนี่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 ใกล้ๆนี่
เจ็ดสิบผ่านไป
นี่หัว บาวลิ้นนี่บาววิวนี่
ตาม
ต่ำลงมา
ตึง เจ็ดสิบหกคะแนน
เอ้ยเจ็ดสิบหกคะแนนนะครับเป็นบั้งไฟรวบกระเทินต้อนรับเบาลวงนะครับ
เอ้ ย
เอา
บางต่อไปนะครับ
ครับผม ของผมเด็ดเจ็ดสิบหกคะแนนนะครับบังต่อไปไปเบิ่ง เอ่อบั้งไฟจรวดของ สร้างต้นนะครับ ครับ
ปล่อยหูแห้งเนาะ
ครับผมบั้งไฟจรวดนั้นก็พร้อมแล้วนะครับ เบิ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
มีเสียง
มีมีติดลมพร้อมนะครับ
ตีลมน้ำบ่
แมนแมน
โอ้โหจับเวลาให้เพื่อนน้ำแน่เด้อ
เอาทางโจต่อต่อนะครับ
เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ
เอาเร็วซะเหลือเกิน
เอาไปเบิ้ง
มาลุ้นกันนะครับว่าลมสิกลางบ่
นับ อ่ะบั้งไฟจรวดของสร้างต้นนะครับ อีสานกันที่ ลมสีกลางหรือบ่กลางนะครับจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไปแล้วนะครับโอ้ยลำดับตึงๆนะครับเป็นยังไงนะครับลมกลางบ่กลางนะครับนมโตไหล ไหลเงานะครับเปิดเรียบร้อย
กึก ลมกลางแล้วนะครับโอ้
ลมกลางนะครับผม
ย
มาทานนะครับถือว่าบ่สูงนะครับ
โอ้ ย
เจ้าเจ้าเจ้า
ผม
สุดยอด
โอ้โห กลางนะครับ
โอ้ ย ลงโมเป็น
โอ้สุดยอดนะครับผม
โอ้ ย
ขึ้น
บ่สูงนะครับแต่สมบูรณ์แบบท่านสามทิพย์คัดผ่านไป
ลงนิ่งครับวะ โอ้
โอ้ยขึ้นบ่ดีแต่ลงโมเป็น
โอ้โห
สุดยอดนะครับลมนะ กลางสมบูรณ์
เอ้ยเบาดีเมบดี
ไฟต่ำนะครับหกขุนขนาด อ่าสิบห้าเซน ไฟจรวดนะครับ
โอ้ยลงนิ่งแห้ง
ลงดีนะครับเบาดี
ลงไปกลางลมนะครับ
เอ
ห้าสิบ้ผ่านไป
ยจรวดกลางลมครับผม
โอ้ยเคลื่อนโตเขานี่ครับผม นี่ฝาขาวนะครับนี่ก่อนใหญ่ๆนี่ลงใกล้ๆครับผมเห็นบ่กล้องเห็นบ่ เห็นบ่
ของบ่เห็น
น่าจะเห็นนะครับนี่ เอ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วกล้องเห็นแล้ว
อ ชัดเจน โอ้โหสมบูรณ์แบบนะครับ
เอ้ย
เจ็ดสิบผ่านไป
โอ้
เอ้ยเอาแบบไหน
ยขนาดบ่ขนาดบ่สูงเลยนี่
ตามลงมา
วะทาย
ตึ้ง
ตึบ
มาตรฐานนะครับ
แปดสิบพอดี
สุดยอดนะครับกลางล่มกลางเสย
โอ้ถือว่า ถือว่า
แต่ถือว่าบินบ่สูงครับ
คลิปนี้ถือว่าดีครับมาตรฐานอยู่ครับ เอ่ออาจลำตัวอาจสิไปอ่อนๆแน่นะครับผม อ่าเป็นยังไงกับพี่น้องติชมกันได้นะครับ มาเบิงคู่แข่งของบ่าวหลวงครับสร้างโจ
เลข
บิว จี พี เอส ครับผม
นี่เฮ็ดได้บ่นั่น
บังที่สอง ของปี
แต่งให้ดีแต่งให้งามนะครับสำหรับที่งานบิว จี พี เอส บิวหน่อยซอยเจ็ด
เบิ่งกันนะครับ
เอาครับตอนสุดท้ายนะครับบาวบิว จี พี เอส อ่า กราบนางหน่อยเท่านี้เจ้าทีเจ้าฐานนะครับ
ไปลูกไปไปไป
บิว จี พี เอส ผลงานที่เป็นยังไงนั่นโปรดติดตามนะครับถอยออกนะครับถอยออก อ่ะหนักแล้วนะ เลขเจ็ดสิบหกนะครับคือยอดเป้า ขอทีมงานบิว จี พี เอส จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
โอ้
โอ้ยรวบเด้อเอา
ว่าดีเรา
รวบยอดนะครับ โอ้ยโคโลเลย โอ้น้ำหนักหางนี่เสียดายมากเด้อเอา น้ำหนักหางนี่เสียดายมากๆนะครับเบาดี
ล้างแล้วล้าง
ล่างดีล่างเนียนนะครับโอ้ยไปหลักมือข้อมือหัวกู ยี่สิบห้าคะแนนผ่านไป
โอ้น้ำหนักถือว่าดีนะครับแต่ว่า
โอ้ยลงดีนะครับนี่ต่ำๆนี่ซูมให้เบิ่งเบิ่งดู
รวบครับรวบ
กล้องเห็นบ่กล้อง
เห็นเห็น
เดี๋ยวมาหาเฮานี้
อ่าชัดเจนน้ำหนักหางดีเอา บินบ่สูงนะครับตามลงมา
ตึ้ง
สามสิบเก้าคะแนน
โอ้ยผ่านแล้วผ่านเลยนะครับ
โอ้ยขอ ขอกราบประทานอภัยกับพี่กับน้องหลายๆครับ
อ่า
อ่าครับสำหรับไฟนี่ครับ เอ่อเทคนิคการเฮ็ดบั้งไฟจรวด
ถือว่าได้ผล
แล้วก็ บั้งไฟหางของผมแก้มือได้สำเร็จครับ อ่า คลิปต่อไปนะครับ พวกเฮาสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องกดกระดิ่งไว้นะครับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับถ้าเฮาสิมีหยังเฮ็ดครับโดนๆเฮ็ดเทื่อนึงครับผมเพราะว่าบ่มีเวลาไปขุดจิปมอยู่ครับอ่ะ
เอาจบแล้วจบแล้ว
คลิปนี้ก็ขอเวลาครับ บอกลาขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ